ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lenthidin Channel Channel ของคนรักที่ดินและสวนผลไม้เมืองจันท์ วันนี้อยู่กับผมคุณต้อ Lenthidin นะครับ ผมพาพี่น้องนะฮะ มาชมสวนมังคุดนะครับ พร้อมบ้านหลังน้อยๆนะฮะอีกหนึ่งหลังนะครับ มังคุดนี่ก็อายุประมาณนะฮะ แปดถึงสิบ ปีนะครับ ซึ่งเราจะอยู่กันที่ตำบลคมบาง ซึ่งเนื้อที่รวมของเขาเนี่ยฮะนะ ก็จะอยู่ที่นะครับ สองไร่ กับอีกสองงานนะครับ มีมังคุดก็อยู่ประมาณสักนะฮะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ต้นนะฮะ ซึ่งในสวนก็จะมีบ้านน้อยๆหลังเล็กๆลักษณะนี้ฮะ เป็นเหมือนกับบ้านคนงานนะฮะ ใช้ในเรื่องของการนะฮะ สต็อกปุ๋ยยาก็ได้นะครับ อยู่หนึ่งหลังนะครับ หรือพี่น้องจะสามารถที่จะดัดแปลงนะฮะ เป็นในเรื่องของนะครับ เป็นบ้านพักอาศัยก็นะฮะ ก็ได้นะครับ ห้องไม่ใหญ่มากนะ เป็นเหมือนกับบ้านพักคนงานชั่วคราวอะไรแบบนี้นะครับเนาะ เอกสารเป็นโฉนดนะครับพี่น้องครับ สวนผลไม้ผสมเมืองจันทร์แปลงนี้นะฮะ ที่ว่าไม่ห่างจากตัวเมืองมากมายนักนะครับ คือเรานะฮะจะอยู่เนี่ยตรงนี้นะครับ ห่างจากห้างสรรพสินค้าโรบินสันจันทบุรีนะครับ ประมาณแค่นะครับ เก้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ไฟฟ้านะฮะ ก็จะมีนะฮะมิเตอร์แบบนี้นะฮะ เวลาที่เรา นะฮะ มาปลูกบ้านสวนก็สามารถที่จะจัมป์ไฟได้จากตรงนี้เลยนะครับ เราจะห่างถนนญาณวิโรจน์นะฮะ เข้ามาถึงสวนนี่นะครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ห่างถนนคอนกรีตนะฮะ ที่แยกเข้ามาในซอยนี้อยู่ ห้าสิบ เมตรนะฮะ ตอนนี้เนี่ยถนนคอนกรีตเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ย กำลังจะเทเชื่อมต่อมาที่สวนผลไม้แปลงนี้นะฮะ สังเกตได้ข้างหน้านี่คือในเรื่องของนะฮะท่อระบายน้ำนะฮะ ของอบต.นะครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องไม่ได้ชื่นชอบนะฮะสวนผลไม้ผสมสักเท่าไหร่นัก ก็สามารถที่จะปลูกทุเรียนแบบนี้ก็ได้นะครับ แซมเข้าไปนะฮะ ก็แล้วแต่ตามความชอบนะฮะ นี่คือสวนเพื่อนบ้านนะครับ คือสวนผลไม้นะครับเนาะจะติดถนนสองด้านนะครับ พี่น้องสังเกตดูนะฮะ นี่คือด้านหน้านะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ อยู่ในแนวนี้นะครับเนี่ย มีเสาปูนนะฮะ ล้อมกั้นเอาไว้นะครับ นู่นแหละฮะ ไปสุดตรงเสาไฟนู่นนะฮะข้างหน้านู่นแหละครับนะ สำหรับในเรื่องของราคานะครับพี่น้องครับ วันนี้สวนผลไม้ผสมสองไร่สองงานนะฮะเปิดทำการขายนะครับอยู่ที่นะฮะ สามล้านสามแสนบาท สามล้านสามแสนบาท ถ้าพี่น้องสนใจนะฮะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า คุณต้อ Lenthidin นะฮะ หรือพี่น้องจะติดตามนะฮะข้อมูลข่าวสารนะครับ กับผมช่องทางก็คือ Lenthidin เพจนะครับรับชมรับฟังบรรยายมีเสียงมีภาพสดๆแบบนี้ก็ YouTube Channel Lenthidin Channel นะฮะฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เทปนี้ คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะ คลิปหน้าเทปหน้า เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ